สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ ผมก็พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์เนาะคลาสเรียนเนาะคลาสเรียนออนไลน์รุ่นรุ่นที่หกเนาะก็เปิดรับสมัครแล้วเนาะใครที่ สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนักเรียนของผมเนาะก็สามารถที่จะสมัครกันเข้ามาได้เลยเนาะนะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เลยเนาะก็ทยอยทยอยกันเข้ามาได้เลยเนาะก็ รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้ก็คือเราจะอยู่กันจนจนถึงสิ้นเดือนอ่าก็คือเราจะเริ่มไลฟ์รุ่นนี้เนาะก็อ่าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนาะจริงๆ plan ไว้ว่าจะเป็น หนึ่ง กรกฎาคมแต่กลายเป็นว่าเอ่อติดภารกิจอ่าศาสนกิจเนาะในในช่วงกลางๆเดือนก็เลยเลื่อนมาเป็นกลางเดือนเนาะแต่ว่า period ในการในการอ่าในการไลฟ์ก็คือจากปกติที่ สาม เดือนเนาะก็อ่าเห็นว่าอ่ารอบรอบนี้คือมีวันหยุดเยอะเนาะก็ก็เอาเป็น สาม เดือนครึ่งไปเลยเนาะก็คือสิ้นสุดจนถึงสิ้นเดือนตุลาเนาะประมาณวันที่ ยี่สิบแปดไลฟ์สุดท้ายเนาะอ่าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา อ่าก็คืออาจจะอยู่จนถึงสิ้นเดือนแหละวันที่ สามสิบเอ็ดอ่าอ่าตคแต่ว่าไลฟ์ไลฟ์อ่าสุดท้ายก็คือจะเป็น ยี่สิบแปดตคเนาะของของรุ่นรุ่น หก รุ่นนี้อ่าเนื้อหาหลักๆก็คืออ่าจะมีอ่าคลาสคลาสก็คือ อ่าเป็นเรียนผ่านคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้แล้วเนาะในใน Facebook กลุ่มปิดก็คือพี่ๆสามารถที่จะอ่าเข้าเข้าอ่าเข้ามาเรียนได้ตามเนื้อหาที่ที่เราสนใจเนาะก็หลักๆแล้วก็จะมีอ่าเนื้อหาอยู่ห้า ห้า ห้าหมวดเนาะก็คือ อ่าประมาณตามนี้เลยเนาะ ก็จะมีอ่า Basic Elliott Wave เนาะอ่ะก็ผมจะใช้อ่ากราฟ เซ็ต ห้าสิบ Futures ในการเป็น case study เนาะแล้วก็ Advanced Elliott Wave อ่าเช่นเดียวกันก็จะใช้อ่ากราฟของ เซ็ต ห้าสิบ Futures เป็น case study แล้วก็เนื้อหาของ Technical ทองคำเนาะอ่าเนื้อหา Technical ทองคำก็จะมีการอ่าประเมินอาการจับรอบ Sto รอบ อาร์ เอส ไอ อะไรพวกนี้เนาะการการใช้ Divergence การดูการดูรอบ Divergence อะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็เนื้อหา Trick of the Trade ก็จะมีอ่าเนื้อหาเกี่ยวกับข้อสังเกตต่างๆเนาะอ่าแล้วก็การประเมิน Trade Setup ของ อ่าฝั่งฝั่งฝั่งซื้อแล้วก็ฝั่งขายเนาะอ่าแล้วก็เนื้อหาเนื้อหาล่าสุดก็จะเป็นอ่าเนื้อหาของอ่ากราฟแท่งเทียนเนาะอ่า price action ก็อ่าวิธีการอ่าดู แท่งเทียนกลับตัวอะไรประมาณนี้นะแล้วก็การวาง trade setup หรือว่าการวางโซน trading โดยการใช้แท่งเทียนในการประเมินเนาะอ่าก็ใครสนใจก็คือตามตามอ่าค่าค่าเรียนก็ตามตามนี้เลยเนาะอ่าก็คือเราจะอยู่ด้วยกันรุ่นหกนี้ก็คือจนถึงสิ้นเดือนตุลาเนาะอ่าใครสนใจก็สามารถที่จะทักไลน์ผมได้เลยเนาะตรงนี้เนาะอ่า B A E W A N G แล้วก็ B A N K เนาะอ่าส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ สอง เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด อ่ะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะอ่าส่วนในไลฟ์เนาะก็จะมีอ่าผมจะไลฟ์ช่วงเย็นเนาะประมาณเวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณเนาะแล้วแล้วแล้วแต่อ่าแล้วแต่เนาะก็ อ่าก็จะใช้ระยะเวลาในการไลฟ์ก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมง อ่าอาจจะเหลือๆหน่อยเนาะเอออาจจะอาจจะอาจจะหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าหลักๆแล้วก็คืออย่างน้อยก็ตีว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะอ่าไลฟ์แผนการเทรดจะมีอะไรบ้างก็จะมีการวางแผนการเทรดของทองคำเนาะเออทองคำแล้วก็อ่า เซ็นห้าสิบ futures แล้วก็หุ้นรายตัวเนาะอ่านี่ประมาณนี้ ก็อ่ะอ่าใครสนใจก็ทักทักทักมาได้เนาะอ่ะก็อ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูอ่า แผนของทองคำเนาะที่ที่ที่ผมได้ทำบันทึกไว้ให้ก็ส่วนใครใครที่อ่าใครที่อ่าสนใจอยากจะเปิดพอร์ตเนาะเออก็เข้าไปที่ช่อง YouTube ได้เนาะก็อ่าเข้าไปที่มุมมองการแชร์ทองคำตรงนี้เนาะก็จะมีอ่าผมจะอาจจะมีลิงก์เปิดพอร์ตไว้ให้เนาะก็คือใครใครที่เปิดพอร์ตกับทาง XM ผ่านทางผมเนาะก็เดี๋ยวจะมาเข้ามาอยู่ในไลน์กลุ่มอ่าสำหรับคนเปิดพอร์ตเนาะก็อ่าเราก็จะมีแผนการเทรดแชร์ให้เนาะทั้งทั้งกลุ่มนักเรียนแล้วก็กลุ่มกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกทุกคนเนาะโอเคครับก็อ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยครับโอเคครับ
ทีนี้มาดูอัปเดตแผนของทองคำเนาะวันนี้ จากจากชุดเมื่อวานเนาะที่ที่เราได้ของกันคือแถวๆโซนตรงนี้เนาะประมาณโซนตรงนี้เราได้หน้า sell กัน อ่าแล้วก็ลงมาถึง ที พี พอดีเนาะปึ้งตรงนี้อ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดใช่ไหมหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดถึงหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ อ่าแล้วก็ให้พิจารณาหน้า buy แถวๆโซนนี้เนาะสุดท้ายก็คือมันลงมาหาปุ๊บแล้วก็ดีดเนาะปื๊ดกลับไปหา key bearish ที่เดิมเออเท่ากับว่าไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้โหเมื่อวานก็คือเล่นสวิงล่างแล้วก็เล่นสวิงบนก็อ่าน่าจะได้น่าจะได้อยู่เนาะคือจาก high ตรงนี้ประมาณหนึ่งแปดเนาะลงมาหาศูนย์แปดก็คือสิบเหรียญ อ่าสิบเหรียญแล้วก็จากจากโซนล่างขึ้นมาโซนบนตรงนี้ก็ประมาณ อ่าประมาณเจ็ดประมาณเจ็ด เจ็ดเหรียญเนาะอ่า สิบเหรียญแล้วก็เจ็ดเหรียญก็มองแล้วก็คือเมื่อวานน่าจะได้แถวๆสัก เอ่อสิบ สิบ สิบกว่าเหรียญละดูทรงแล้วเมื่อวานเนาะก็ มาดูแผนวันนี้ก็คือวันวันนี้วันนี้ก็คือแนวแนวรับโซนล่างโซนโซนหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดตัวนี้ก็ยังรับอยู่เนาะ อ่ะทีนี้เคลียร์เคลียร์ชุดนี้ชุดนี้จบไปละชุดนี้จบไปละ อ่ะมาวางแผนใหม่เนาะสำหรับสำหรับอ่าวันนี้ อ่าวันนี้เนาะวันที่ยี่สิบเนาะอ่าเวลาเที่ยงเนาะก็ อ่าอยากให้ไล่ตั้งแต่ภาพใหญ่ก่อนใน time frame สี่ สี่ชั่วโมงอ่ะดูดูจาก day เลยแล้วกันดูจาก day เลยแล้วกัน เห็นใน day ใน day เนี่ยเห็นไหมแท่งเทียนคือทิ้งไส้บนทิ้งไส้ล่างคือ ไม่ไม่ค่อยโอเคเนาะแล้วก็ ยังยังเบรกแท่งแดงยาวตรงนี้ไม่ได้ดังนั้นความเสี่ยงความเสี่ยงของเราสำหรับคนที่จะเล่นหน้า sell ก็คือ นี่ห้ามเบรกหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสามหก something ประมาณนี้เนาะแล้วคือรวมจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบนก็ประมาณยี่สิบหกเหรียญ อ่ายี่สิบหกเหรียญแต่ว่าอ่า upside ข้างบนมันเยอะเห็นไหมแต่ว่า downside ข้างล่างเนี่ยมันมันมันเหลือน้อยแล้วเพราะว่า อ่าในในภาพในภาพใหญ่ในภาพใหญ่ของทองคำเนี่ยโอกาสที่เขาจะลงมาอีกชุดหนึ่งก็คือลงมาได้แถวๆสัก โซนนี้เนาะตรงนี้ ภาพอันนี้นี่คือของ อ่า ภาพ day เนาะนี่ อ่าลงมาได้ถึงประมาณ หนึ่งหกหกเจ็ด อันนั้นเราจะ mark โซน หนึ่งหกหกเจ็ด ได้ประมาณ ปึ้งอ่าอันนี้คือ downside ข้างล่างเนาะ downside ข้างล่าง อ่าส่วนส่วน upside ข้างบนก็คือ ถ้านับเป็นขาเนาะก็อาจจะเป็นขา หนึ่ง ขา สอง ขา สาม ขา สี่ แล้วก็ขา ห้า ตรงนี้ก็ต้องมี divergence ถูกไหม อ่าอ่าแต่ว่าชุดนี้มันมันมันไม่มีมันไม่มี hidden มันไม่มี hidden ตรงนี้ สอง สี่ เนาะพอมันไม่มี hidden สอง สี่ แล้วแสดงว่าเฮ้ยการลงชุดนี้มันลงเป็น non มีโอกาสที่จะลงเป็น non แล้วถ้าลงถ้าลงเป็น non ก็จะนับเป็นขา A B C X เนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นแค่ขา A แล้วก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาเล่น พี พี โซนนี้เป็นขา B อ่าแล้วก็ค่อยลงมาหาตรงนี้เป็นขา C อ่าอันนี้คือภาพใหญ่เนาะ อ่าอันนี้คือภาพใหญ่ ส่วนอีกไอเดียหนึ่งก็มองว่าเฮ้ยถ้าถ้าเรามองว่าเฮ้ยทั้งหมดที่มันเล่นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยเรามองเรามองว่าเอ้ยตรงนี้มันจบ จบ A B C ของ C แล้วใช่ไหมแล้วก็ไอชุดนี้คือการเล่น หนึ่ง สองอ่า super สาม เอ็กซ์ เนาะแล้วก็ย่อ สี่ แล้วก็จบ ห้า ตรงนี้เป็น ห้า fail อ่าถ้าจบเป็น ห้า fail ชุดนี้แสดงว่าไอการเล่นชุดนี้เนี่ยก็คือขา A B แล้วก็ C อ่าถ้าถ้าจบถ้าจบอย่างนี้แสดงว่าไอการเล่นแบบนี้คือการเล่นเป็นอะไรฮะ A B C ของ Zigzag อ่าคือ A B C ของ Zigzag แล้วก็ซึ่งถ้าถ้าชุดนี้จริงๆ ชุดนี้มันมัน confirm จบขาขึ้นไปแล้วเนาะเพราะว่าอะไรฮะมันตบหลุด low ตรงนี้ ตบหลุด low ตรงนี้ไปแล้วเพราะนั้นไอ้ตรงนี้คือ low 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 สุดท้ายที่เขาจะเล่น ถ้าหลุด low นี้อีกก็คือโอ้โห ลงลงไปอีกข้างล่าง downside ข้างล่างคืออีกเยอะเนาะ downside ข้างล่างอีกเยอะเพราะฉะนั้นชุดชุดนี้เราจะเราจะต้องมาวัดชุดล่างชุดนี้แหละว่า เขาลงจบหรือยังโดยที่ไอเดียไอเดียที่เรามองไว้ก็คือจุดเริ่มต้นคืออยู่ตรงนี้ ลงเป็น A B แล้วก็ C เพราะฉะนั้นไอ้ขาขา A ทิ้งตัวลงมาเป็นอะไรฮะเป็น non เนาะขาตัวทิ้งลงมาเป็น non แล้วก็ขา B เนี่ยมองเป็นอะไรฮะ <coughs> นะมองเป็น โอกาสก็คือมองเป็น triangle เนาะเป็น expanding triangle เพราะฉะนั้นไอ้ขา ขาหลังเนี่ยก็คือขาขา C ที่เขาขา C ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้เนี่ย มองเป็น ถ้าลงแบบนี้ก็คือมองเป็น impulse ได้เลย ก็คือโดยใช้ high ของจุดนี้เป็นเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงเนาะอ่ะอันนี้ อ่ะเรา mark ก่อน ปึ้งตรงนี้อ่ะไปดูสี่ชั่วโมง อ่าสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมง <coughs> อ่าสี่ชั่วโมงเห็นอะไรบ้าง สี่ชั่วโมงเห็นเห็นการฟอร์มกรอบเนาะก็คือฟึบฟึบชุดนี้ แล้วก็ค่อยๆสไลด์ตัวลงมาปึ้งแล้วก็เล่น พี พี ปึ๊กแล้วก็ทิ้งตัวลงมา อ่าไอการเล่นไอการเล่นแบบนี้เนี่ยถ้ามองถ้ามองเป็นการลงด้วย impulse เนาะอาจจะมองเป็นขาที่หนึ่งถูกไหมขาที่หนึ่งอ่าแล้วก็เด้งปึ๊ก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 อ่าอาจจะเป็นขาสองโซนนี้ แล้วก็ลงมาด้วย wave สามเนาะอ่าชุดนี้ลงมาด้วย wave สามก็มองว่าไอ้ขาขาตัวนี้ของ time frame สี่ชั่วโมงก็คือเอ่ออาจจะลงอาจจะลงเป็น wave สามก็คือลงมาแถวๆเอ่อ สองหกเอ็ดจุดแปด อ่าเนี่ยถ้ามาอย่างนี้เนี่ยอ๋อมาแค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะในการวัดเป้าแบบ อ่า นี่ อ่าลงมาเป็นขาหนึ่งเนาะแล้วก็ถ้าหากมองว่าตรงนี้คือ A เนาะ A B เนี่ยถ้ามองถ้ามอง A B C ประมาณนี้ ก็มองว่าสองถ้าลงเป็น impulse เนาะก็ลงมาลงประมาณนี้ อ่าลงมาถึงแนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่าลงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทีนี้ไอการเด้งสี่ตอนนี้แหละเออลองดูใน time frame สี่ชั่วโมงเนาะถ้าชุดนี้ขึ้นมา ไม่ผ่าน อ่าไม่ผ่านไม่ผ่านหัวหัวนี้ แล้วเราจะประเมินหัวนี้เนี่ยแหละเป็นเป็น อ่าเป็นจุดประเมิน หรือจุดจุดที่เขาจะเด้งขึ้นมา อ่ะแต่คิดว่าไม่น่าจะผ่านตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ชุดนี้จะฟอร์มกรอบขึ้นมาปึ้งอ่าแล้วก็ขึ้นมาเป็น คือถ้าถ้าการเล่นเป็นอ่า correction ของขาสี่ก็คืออะไรฮะเป็น A B แล้วก็ C A B C เพื่อให้จบ C ประมาณนี้ แล้วก็เตรียมทิ้งตัวลงมาอีกขาหนึ่งลงมาเป็นขาห้า อ่าประมาณนี้เนาะอ่าประมาณนี้อ่าฉะนั้นเราไล่ดูเราไล่ดูชุดล่าง เราจะเห็นว่าเฮ้ย ถ้าถ้าชุดนี้ถ้าการทิ้งตัวลงมาชุดนี้มันยังไม่จบ ถ้าการทิ้งตัวชุดนี้ลงมายังไม่จบเฮ้ยตรงนี้ดูดิว่ามันมี divergence ไหม อ่าถ้าถ้ามันยังไม่มี divergence แสดงว่าเฮ้ยมีโอกาสที่มันจะลงทิ้งตัวลงมาอย่างนี้ ปึ้งปึ้งอย่างนี้ อ่าเพราะนั้นเราต้องประเมินดูว่าเฮ้ย divergence เห็นไหมอ่าเท่าที่เห็นก็คือตอนนี้ก็คืออะไรฮะ ตรงนี้คือ hidden มาแล้วนี่ hidden ของสี่ชั่วโมงมาแล้ว แต่ว่าไอการลงชุดนี้มันยังไม่ลงมา oversold เพราะนั้นมีโอกาสที่ว่าเฮ้ย ขึ้นต่อ อ่าส่วนตัวมองว่าเฮ้ยมันจะขึ้นต่ออีกขาหนึ่งขึ้นมาตรงนี้นั้นเราจะใช้จุดนี้ในการประเมินเนาะอ่าใช้จุดนี้ในการประเมินปึ้ง อ่ะวัดขึ้นมา ดูดิการย่อตัวของชุดนี้เนี่ยเขาย่อตัวมากี่เปอร์เซ็นต์ อ่าย่อตัวมาเนี่ยหกสิบเอ็ดจุดแปดเนาะประมาณหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดตรงนี้นี่ฟึดฟึดตรงนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเพราะนั้นการดีดตัวขึ้นไปตรงนี้ หากมองว่า correction ชุดนี้เล่นเป็น flat หากมองว่าชุดนี้เล่นเป็น flat เฮ้ยมีถ้าถ้าเล่นเป็น flat นี่ก็คืออะไรฮะ A B แล้วก็ C ไอจุดที่เขาจะทิ้งตัวลงมาได้เนี่ยเขาจะต้องทิ้งตัวลงมาไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ cycle นี้เพื่อที่จะมองเป็นอะไรฮะ flat ในตระกูล weak B เนาะอ่า flat ในตระกูล weak B ปึ้งเท่าไหร่หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง อ่าเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของคนที่เล่นหน้า buy ก็คือโซนนี้ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง ในภาพใหญ่ของ time frame สี่ชั่วโมง อ่าในภาพใหญ่ของ time frame สี่ชั่วโมงเพราะนั้นก็อ่ะจุดรับของชุดชุดนี้ก็มองว่าเฮ้ยลงมาสี่ชั่วโมงเนี่ย oversold แถวๆตรงนี้ปึ้ง แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่มันจะเป็นการยก low ของสี่ชั่วโมงแล้วก็เตรียมที่จะดีดตัวขึ้นไป อ่าถามว่าเป้าบนถ้าลงมาจริงๆถ้าเป้าบนมันอยู่ตรงไหนของสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเป้าบนอ่ะสมมติว่าลงมาถึงประมาณสักหนึ่ง อ่า หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าแล้วกันอ่ะลงมาสักหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า อ่ะเป้าบนของเขาก็จะเป็นแนว หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ของ cycle นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ อ่านี้เราจะได้เราจะได้เป้าแล้วว่าเฮ้ยโอกาสที่มันจะขึ้นมาแถวๆสักหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ อ่ะมีนะอ่ะทีนี้อ่ะประเมิน วางโซนเลยหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ปึ้งคือแนวคือ คือแนวต้านโซนบนอ่ามองอย่างนี้นี่คือภาพของสี่ชั่วโมงอันนั้นอ่ะเรา drop ลงมา ที่ time frame เล็ก ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง อ่าหนึ่งชั่วโมงเราเห็นอะไรบ้างตอนนี้อ่าหนึ่งชั่วโมงเราเห็นอะไรบ้าง เราเห็นรอบ cycle ที่ชัดๆแล้วเราเห็นรอบ cycle อ่าเราเห็นรอบ cycle ของอะไรฮะเลนตรงนี้เห็นไหมปึ้งปึ้งปึ้ง overbought sold bought เนาะ sold bought sold เนาะแล้วก็ยก low แล้วก็เบรกเห็นไหม อ่ะเบรกเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้หาก หากเขาเบรกดูดิว่าการเบรกชุดนี้มันถึงเป้าหรือยัง ถึงไหมเห็นไหมยังไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นเป้าบนเป้าบนเท่าที่เห็นก็คือหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดยิงอยู่เพราะฉะนั้นอ่ะวางไว้เลยหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดสามศูนย์โดยประมาณ อ่านี่คือเป้านี่คือเป้าบน แล้วก็มันมาสอดคล้องกับหนึ่งร้อยหกสิบแปด ของชุดล่างด้วยก็คือประมาณ หนึ่งเจ็ดสองแปด อ่า อ่า อ่ะทีนี้มาดูชุดล่างต่อ ทีนี้มาดูชุดล่างต่อ คือตรงนี้เรามองว่าเป็นอะไรฮะเป็น correction ของขาสี่เนาะเป็น correction ของขาสี่เพราะฉะนั้นการการขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ขึ้นเป็น impulse เนาะอาจจะขึ้นเป็น correction ถ้าการขึ้นเป็น correction อ่ะเป็นอะไรได้บ้าง ก็จะเป็น A B C ใช่ไหม อ่ะจบอะไรฮะจบอาจจะจบ A ประมาณนี้ แล้วก็อะไรฮะ A B
Tak ini adik di mana?
แล้วก็ C นี่ประมาณนี้ แล้วก็จบ B
Baba.
อ่า อ่ะต่อเนาะก็อ่ะมองมองว่าตรงนี้จะลงมาเป็นขา A เนาะตรงนี้เป็นเล่นเป็นขา B เห็นไหมกำลังลงมาเนาะกำลังลงมาแล้วดังนั้นถ้าถ้า cycle ตรงนี้มันเล่นเป็น correction ส่วนตัวมอง correction เนาะก็คือปุ๊บก็มองว่าเดี๋ยวมันจะลงมาแถวๆสักเท่าไหร่นะเมื่อกี้หนึ่งเจ็ดศูนย์สองถึงหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าเนาะหนึ่งเจ็ดศูนย์สองถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็ อ่ะเตรียมยิงปั้งขึ้นไปข้างบนชุดหนึ่งอ่ะมองเป็นอย่างนี้ A
Abe?
B แล้วก็ C ประมาณนี้เพื่อให้จบขาสี่อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นั้นอ่ะ
Abe?
อ่ะมาดูมาดูแผนมาดูแผนเพราะนั้นจุด จุดที่เราจะเล่นอ่ะนี่คือแผนโซนบนเนาะนี่มาดูแผนโซนล่างบ้างนี่มาดูแผนโซนล่าง อ่า ก็รอ ตรงนี้จะมีตรงนี้จะมี key key bullish ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเห็นไหม จะมี key bullish ของ time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วก็เหมือนเหมือนกับว่าเฮ้ยตรงนี้มันลงมาเคลียร์แล้วปึ้งแล้วก็ดีดเพราะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าเดี๋ยวมันจะลงมาชุดล่าง อ่ามันจะลงมาเล่นแถวชุดล่างเพราะฉะนั้นเราต้องมาดู key bullish ของชุดล่างเนาะว่าอยู่ตรงไหนอ่ะมาดู อ่าเราจะเห็นแท่งแท่งเขียว แท่งแดง แท่งเขียว แล้วก็ชุด break out ขึ้นมาเอชุด break out ขึ้นมาโซนนี้เล่นไปแล้วเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราดูโซนล่างเราจะใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้อ่าใช้ตรงนี้ในการประเมิน อ่าก็มองว่าเป้าลงจะอยู่ที่ประมาณอ่าพอดีเป๊ะเลยหนึ่งเจ็ดศูนย์สอง อ่ะวางโซนเลย อ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์สองถึง body มันเนาะแถวๆนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่อ่าประมาณนี้ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่หรือหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าก็ได้เนาะ อ่าแล้วก็ข้างบนข้างบน key bearish ของข้างบนคือเท่าไหร่ ก็คือตรงนี้เห็นไหม อ่า ตรงนี้ อ่า ปุ๊บ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม แล้วก็ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้เนาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า โดยประมาณ อ่า คราวนี้ room ก็คือถ้าหากกรอบในการเล่น sideway ก็คือโซนนี้ อ่า ถ้าลงมาอยู่ชุดนี้ ถ้าลงมาชุดนี้ อ่ะ ก็ เตรียม เตรียมยิงขึ้นมาข้างบน อ่า มองประมาณนี้เนาะ มองประมาณนี้ ทีนี้ อ่ะ มาดู อ่า เป้าบนอยู่ตรงนี้นะ เป้าบนอยู่ตรงนี้นะ วาง วาง วางเป้าบนกัน นี่ อ่า ตอนคือตอนนี้ก็คือเขากำลังฟอร์มกรอบอยู่โซนตรงกลางเนาะ กำลังฟอร์มกรอบอยู่โซนตรงกลาง อ่ะ ทีนี้ อ่ะ มาดู มาดูรอบ cycle กัน เนี่ยเราจะเห็น overbought oversold overbought ใช่ไหมปึ๊บ อ่ะ ต่อเนาะ นั้นแล้วนั้นไอเดียไอเดียตรงนี้ไอเดียตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็คือมองมองคือ A เนาะอ่ะ แล้วก็ไอเดียจากตรงนี้ อ่ะดีดขึ้นมาตรงนี้เราวัดเราวัดขาตรงนี้ก่อน อ่ะถ้ามองเป็น A B ตรงนี้ดูซิว่าเขา rebound ขึ้นมาเท่าไหร่ อ่า rebound ขึ้นมาเฮ้ย หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเลยเห็นไหม หกสิบเอ็ดจุดแปด ไม่เกิน แปดสิบ เนาะเพราะนั้นเฮ้ยถ้าชุดนี้มองว่าถ้ามันจะลงเนาะแล้วก็หลุดตรงนี้ ถ้ามันหลุดตรงนี้ก็มองว่าเฮ้ยเป้าลงของเขาก็จะอยู่แถวๆสัก flat flat ในตระกูล weak B เนาะก็คือ A B C อ่ะเป็น flat เนาะ แล้วก็ A B C ตรงนี้ก็มองเป็น flat เหมือนกันก็คืออยู่ที่ว่าเฮ้ยไอเดียมันว่า ตรงเนี้ยมันจะลงมันจะลงมาเป็น flat weak B ในในในรูปแบบของ A เท่ากับ C หรือเป็น หรือเป็น C มากกว่า A เนี่ยประมาณนี้เพราะฉะนั้นแผนแผนแผนณตอนนี้ก็คือมองว่าเฮ้ยเราจะวางโซนตรงนี้แหละเนี่ยหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์สองแล้วกันหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์สองแล้วก็ถ้ามันเผอิญเผอิญว่าเฮ้ยถ้ามันลงมาปุ๊บ แล้วก็หลุดหลุดโซนนี้อ่ะวัดเป้าลงมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เพื่อดูเพื่อดูขา C ของตระกูล flat ในตระกูล weak B เนาะก็จะได้ได้ตกอยู่แถวๆสัก อ่า หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเนาะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะวันนั้น room room ชุดใหญ่ของเขาคือตรงนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่าสำหรับคนที่เล่นเล่น เล่นชุดใหญ่เนาะถ้าเล่นชุดใหญ่ก็ต้องรอรอชุดนี้เลยว่าอ่าแถวๆสักหนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าจนถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์โดยประมาณ อ่าหากลงมาชุดนี้แล้วก็ไอ้ Fibo ชุดนี้ก็จะโดนทำลายเนาะ Fibo ชุดนี้ไอ้ไม่ใช่ฟีฟี Fibo Fibo ขาขึ้น อ๋อชุดนี้ก็จะทำฟอร์มกรอบขาลงเนาะฟอร์มกรอบขาลงแล้วก็ถ้าเกิดการ rebound ขึ้นมาอ่าโอเคส่วนตัวมองว่าเฮ้ยถ้ามันลงมาจบจบโซน sideway ตรงนี้จริงๆก็คือมีโอกาสที่มันจะขึ้น impulse ของขา C ได้ อ่าในรูปแบบของอะไรฮะรหัสรหัส flat ก็คือชุดนี้มองมองเป็นเป็น flat เนาะในตระกูล อ่า รหัสก็คือสามใช่ไหมสามแล้วก็สามตรงนี้เนาะแล้วก็ห้า อ่าประมาณนี้ อ่ามองประมาณนี้มองประมาณนี้เพราะฉะนั้นอ่าไอเดียของการมองขึ้นก็คือ ต้องรอต้องรอชุดชุดนี้ก่อน รอลงมาตรงนี้เนาะแล้วก็ อ่าดูซิว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน divergent ไหมถ้า divergent ก็คือโอเค วัดเป้าขาขึ้นชุดนี้ขึ้นมาเลย อ่าสมมติสมมุติว่าเฮ้ยถ้ามันถ้าเกิดมันลงมาจริงๆเนาะแล้วก็ อ่าลงมาประมาณสักหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าอ่ะเป้าขึ้นก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นั่นแหละประมาณหนึ่งเจ็ดสองหก หนึ่งเจ็ดสองหกโดยประมาณอ่าส่วนถ้ามันลงมาถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เป้าขึ้นก็อยู่ประมาณสักหนึ่งเจ็ดสองเก้าอ่าเห็นไหมมันจะสอดคล้องกันพอดีเลย เพราะนั้นก็อ่ะแผนแผนประมาณนี้เนาะวันนี้อ่ะแผนประมาณนี้ก็คือ อ่าโซนล่างโซนล่าง โซนล่างไอ้ไอ้ตรงนี้ให้ให้ระวังว่าจะเจอเบรกเนาะ จะเจอเบรกขึ้นไปโซนบน อ่ะแต่ว่าวางวางโซนไว้ก่อนละกันวางโซนไว้ก่อนว่าเฮ้ยถ้าปุ๊บลงมาตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นยืนตรงนี้ได้โอเคแม่งไปบน อ่าประมาณนี้ อ่าเพราะนั้นก็อ่าอ่ะตัดให้มันสั้นใกล้ๆหน่อยเนาะก็ประมาณหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าอ่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์สองแล้วกัน อ่ะส่วนว่าเฮ้ยถ้ามันหลุดล่ะถ้ามันหลุดล่ะโอเค หลุดก็คือมันลงมันลงมาหาโซนล่างเลยนะก็คืออ่าเป้าล่างข้างล่างเลยก็คือนนหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ด อ่าซึ่งโอ้โห ถ้ามันลงมาจริงๆนะ นี่นะฟึดนี่นะปึ๊กปึ๊กแล้วก็หลุดตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นหัวขาลงทันทีเลย นี่จะเป็นหัวขาลงปึ้งแล้วก็เป้าลงให้มองที่เป้าแรกสั้นๆก่อนใกล้ๆ ก็ประมาณ ตรงนี้ อ่าหนึ่งหนึ่งหกแปดสี่ แล้วก็เป้าของสี่ชั่วโมงเป้าของสี่ชั่วโมงก็คือตรงนี้ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดของชุดนี้ เห็นไหมใกล้ๆกันเนาะ อ่าประมาณประมาณนี้ อ่านี่ หนึ่งหนึ่งหกแปดสี่หนึ่งหกแปดหนึ่งอ่า คือถ้าหลุดถ้าหลุดถ้าหลุดตรงนี้โอ้โหก็คือ หาก็คือหายนะนะจริงๆไม่ไม่ต้องรอหลุดตรงนี้เนาะรอหลุด จริงๆรอรอโซนนี้ก็พอหลุดพันเจ็ดแล้วกันหลุดพันเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไม่สวยละเตรียมตัวลงข้างล่างเลยเอออีกสิบอีกยี่สิบเหรียญนะโดยประมาณอีกยี่สิบเหรียญ อ่าก็อ่ะ play safe เนาะ ถ้าหลุดก็คือยังไงก็บล็อกไปก่อนแล้วก็ค่อยหาทางค่อยค่อยรอจังหวะแก้เกมเนาะ อ่ะเป้าบนเป้าบนเป้าบนระยะสั้นคือตรงนี้เบรกได้คือไปตรงนี้ อ่าแล้วก็ส่วนชุดล่างอยู่ตรงนี้ ถ้าหลุดก็คือลงข้างล่างประมาณนี้ อ่ะโอเคเนาะไม่ไม่น่าไม่ไม่ไม่น่าจะยากไม่น่าจะยากกว่านี้ แต่คือโซนโซน sideway นะตอนนี้ก็คือโหเล่นตาม overbought oversold น่าจะ น่าจะหวานหวานอยู่เนาะแล้วก็อ่ะลองย่อยดูลองย่อยดูใน time frame สั้นนิดนึง ใน time frame สิบห้า นาทีนะตอนนี้ก็คืออ่าถ้า time frame สิบห้า นาทีตอนนี้เล่น oversold แล้วอ่าแล้วก็ยังเป็น อ่ายังเป็น oversold ในกรอบ sideway เห็นไหมยังเป็น oversold ในกรอบ sideway อาจจะรอ time frame สิบห้า นาทีลงมาจิ้มจิ้มเลยฮะจิ้ม oversold ของรอบ อาร์ เอส ไอ โอเคเดี๋ยวมันจะได้เห็น การเด้งหนึ่งเที่ยวของของรอบ Sto อ่ะแผนประมาณนี้เนาะวันนี้ อ่าถ้าในในสิบห้านาทีเนี่ยเป้าเป้าลงก็จะประมาณนี้ อ่าเป้าลงก็จะประมาณ หนึ่งเจ็ด มองว่า หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม เนาะ หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม อ่าโอเคก็สอดคล้องกัน อ่ะประมาณนี้ฮะโอเคครับก็ขอให้โชคดีพี่ๆทุกท่านเนาะ ส่วนตัวมองขึ้นนะย่อเพื่อขึ้นย่อเพื่อขึ้นมองว่าจะจะเป็นการย่อเพื่อขึ้น อ่ะนี่เดี๋ยววางโซนอย่างนี้ให้ อ่านี่ประมาณนี้เนาะให้ให้รู้ว่าถ้าหลุดให้ให้รู้ว่าถ้าหลุดพันเจ็ดเนาะให้หลุดตรงนี้เนาะให้รู้ว่าหลุดพันเจ็ดตรงนี้ก็คือลงล่างนะโอเคนะ